จิตอธิษฐานเพื่อเธอจะได้ไว้ใช้เมื่อจิตฟุ้งซ่าน ซัดส่ายไปในเรื่องของกามารมณ์ ว่าตามก่อน ลุกไว้ซะก่อน อย่าฟ้าวถอด พนมมือไว้ว่าตาม เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นขา โลมา เกสา เธอจงศึกษาให้รู้เนื้อความว่าเกสาแปลว่าผมทั้งหลาย โลมาแปลว่าขนทั้งหลาย นขาแปลว่าเล็บทั้งหลาย ทันตาแปลว่าฟันทั้งหลาย ตะโจแปลว่าหนัง อาการทั้งห้านี้เป็นของปฏิกูล เป็นของสกปรก เป็นของที่น่ารังเกียจ เช่นผมถ้าเราปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติไม่รักษาความสะอาด มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เช่นนั้นแล้วจะเป็นของสกปรก เป็นที่รังเกียจทั้งแก่ตนและคนอื่น ที่เป็นของดีงามน่าดูน่าชมก็เพราะคนเราหมั่นปฏิบัติตกแต่งอยู่เป็นนิจ เช่นผม ถ้าเราปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติไม่รักษาความสะอาด มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เช่นนั้นแล้วจะเป็นของสกปรก เป็นที่รังเกียจทั้งแก่ตนและแก่คนอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อจิตของเธอฟุ้งซ่านซัดส่ายไปในเรื่องของกามารมณ์ เธอจง ใช้ตจปัญจกกรรมฐานนี้เป็นเครื่องอบรมจิต ว่าตามอีกครั้ง เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นขา โลมา